สวัสดีครับพบที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Amad Diallo มีเหตุอะไรถึงลบรูป Amad Diallo ปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลบรูปและสตอรี่ใน IG ทั้งหมดหลังเพิ่งอัพภาพคู่กับอเลฮานโดร การ์นาโชจะถูกแฟนบอลวิจารณ์หนักจากผลงานในเกมพ่ายเชลซีกลายเป็นกระแสร้อนโซเชียลทันทีเมื่อ Amad Diallo ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจลบโพสต์และสตอรี่ทั้งหมดออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวแบบเกลี้ยงหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนเชลซี2-1เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์เพิ่งอัพรูปสตอรี่คู่กับอเลฮานโดร การ์นาโชหลังทั้งสองแลกเสื้อกันพร้อมแท็กเอเจนซี่ที่ดูแลร่วมกันพร้อมด้วยอีกรูปที่เจ้าตัวหันหลังและติดอีโมจิเสียงบ่นแต่โพสต์ดังกล่าวกลับถูกวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของเขาที่ไม่เป็นไปตามคาดกันว่าจากแรงกดดันดังกล่าวทำให้อามัดวัย 23 ปีตัดสินใจเคลียร์โพสต์ออกทั้งหมดจาก IG เหลือเพียงหน้าว่างเปล่าซึ่งแฟนบอลตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการตัดสินใจเพราะโดนเสียงวิจารณ์ถล่มหรือเป็นสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันแน่เอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ